ดูเขาเขียนเลขยังไง
ไอ้ตาเด็กมาแต่ไส
อาจารย์น้อย
จาน้อยอ๋อ
ครับอาจารย์น้อยบุรีรัมย์
อืม
อาจารย์น้อย
อาจารย์น้อย
อาจารย์น้อย มาจากบุรีรัมย์คือประโคนชัย คือประโคนชัย
ขอบคุณขอบคุณครับ
อาจารย์น้อยประโคนชัย
ได้เรียบร้อยแล้ว
อาจารย์น้อยเนี่ยอยู่บ้านหนองม่วงพัฒนา
ได้เรียบร้อยแล้ว อ้าว
นี่เลขนี่งามนี่
เลขไหนงาม
เอ๊ะเลขตัวไหน
นี่ตัวใด
งามใช่ไหม
นี่ตัวบนนี่
ตัวบนนี่นะ
ครับ
753เนี่ย
ครับ งามมูนี่งาม
งามอยู่ ทำไมถึงงาม
มันเกี่ยวกับความฝันตัวของด้วย
สะดุดใจใช่ไหมครับสะดุดใจมันเตะใจ
อ๋อฝันว่าอะไรครับ
นะ
ฝันว่าอะไร
ก็ ฝันเนี่ยว่างั้นน่ะไม่อยากจะทัก
เอา ไม่รู้ละมันต้องเรียกมันต้องมีที่มาที่ไปแล้วตา
อ๋อ เออใช่
อืม
มันสะดุดใจมันเตะใจเจ้าของฝัน
แล้วตาฝันว่าอะไร
ฝันว่าจับกบ
จับกบ
จับกบ
กบนี่เป็นหยัง
กบจับก็หาเนาะ
หาจับก็หาแล้ว
มือห้านิ้วก็เลยเป็น
จับกบ
มือห้า
เลขห้า
น้ำก็สามจับกบในน้ำทั้งสองมือเลย
น้ำก็สาม
มันเลย
อ๋อ
กบเต็มมือเลย
กบเต็มมือก็เป็นเจ็ดใช่ไหมกบนี่เจ็ด
แสดงว่าได้แสดงว่าได้ของ
เต็มมือทั้งสองข้างเลย
โอ้ เลย
หาของใส่บ่มีเลย
เออ
จึง
นี่แสดงว่ามาแล้วได้
กบใหญ่กบน้อยนะ
เดินมาแล้วได้โชค เดินมาแล้วได้โชค
อ๋อ
เนี่ย
เลยชอบเลข
มัน
จับได้
ชอบเลขมันสมพงษ์
สามอะไรนะเมื่อกี้นี่ อันไหนนะตัวไหนที่ชอบนะ
ห้า นี่
อ๋อ 753 อืม
753 753มีโอกาสนะ
เขาก็ฝัน
ครับ
ว่าจับได้กบ
จับได้กบ
ก็เลยแปลความฝัน
จับก็เจ็ด
จับก็7 5เหรอ
ห้าก็ กบแล้วก็เป็นเลขห้านี่มันเกี่ยวกับ
อ๋อเป็น 5ได้
เกี่ยวกับมือห้านิ้ว
มือ5นิ้วอ๋อ
มันอยู่ในกัน
อยู่ด้วยกัน3เหรอครับ
น้ำก็สาม
น้ำก็ 3
น้ำเป็นสามเลยเป็นเด่นดนใจ
อ๋อ
อันนี้คือความคิดเจ้าของ
เลยชอบเลย
ความคิดเจ้าของ
แปลตัวเอง
แปลตัวเอง
ตีความหมายของความฝัน
ก็มันมาดนตรงนี้นะมันมอง
มันดนใจ
อืม
เป็นอย่างนั้น
เป็นเลขความฝันเนี่ยคุณตานะ
อันนี้เป็นของอาจารย์น้อยประโคนชัยบุรีรัมย์
แล้วไป753นี่ชอบมากเลยทีนี้
ชอบถูกใจเลย
กลายเป็นชอบเพราะว่าเป็นตรงกับเลขความฝันนะ
ครับ มัน
เคยถูกหวยบ้างไหม
ไหน
งวดที่แล้วถูกเยอะไหมงวดที่แล้ว
ก็ไม่ถูกงวดก็นิดหน่อยงวดจะได้เล่นๆไป
อ๋อได้นิดหน่อย
ครับ
อืม
ก็จ่ายไม่เต็ม
ก็จ่าย <laughs> ก็จ่ายไม่เต็ม โอ้ทำไมเจ้ามือเอาเปรียบเราอ่ะ
ดีกว่าไม่จ่าย
อ๋อยังดีกว่าไม่จ่าย
ได้บ้างยังดีกว่าไม่ได้
เนาะ
ใช่ได้น้อย
แต่ว่านะเขาน่าจะจ่ายเต็มเด้เจ้ามือนี่เนาะทำไมต้อง
จ่ายเต็ม
ชอบเอาเปรียบเราอ่ะ
เอาเปรียบตลอดนะ
เอาเปรียบตลอดเลย
หน้าตักมีแค่นี้
เนาะ
หน้าตัก
เวลาเราซื้อเนี่ยก็ ก็ซื้อเต็มเวลาจ่ายจ่ายไม่เต็ม
จ่ายไม่เต็ม
อืม
ก็ไม่เต็มทั่วไปอ่ะ
เนาะ
ความพอใจ
เออ แต่งวด
ดีดีกว่าเขาไม่ให้
เมื่อปี 2539 ถึง 40เนี่ยผม ปีทั้งปีไม่ถูกอยู่สี่งวด
เหรอปี
อีหยะ
ปี
3940
โอ้โห
ประมาณ20 ปีก่อน
3940
ประมาณ19 ปี
ถูกตลอดเลยไม่ถูกกี่งวดนะ
ทั้งปีไม่ถูกอยู่สี่งวด
ทั้งปีไม่ถูกอยู่สี่งวด
ใช่สองตัวสามตัวเข้าตลอด
เข้าตลอดเลย
นอกนั้นเป็นพระเอกเลย
เป็นพระเอก
<laughs> เป็นพระเอกในงานเลย
140
อือฮะ
944
ครับ
48 484สองตัวสามตัวน้องนั่นก็ถูกมาได้เรื่อยทั้ง
อืม
เออ
อืม
ปีอ่ะทั้งปีออกกี่ครั้งล่ะ
เป็นต้อง โอ้ยกินทั้งปีเลย
อันนี้เรื่องจริงนะเวลาดวง
เดือน
ครับครับ
มันขึ้น
เดือนหนึ่งมีสองงวด
ครับ
เดือนหนึ่งก็มีสองงวด
อ่า
ไม่ถูกสี่งวดทั้งนั้นน่ะ
สิบ เออ 24 24งวด
เออ
ผมได้เป็นหลายล้าน
บวก
โอ
บวกไม่ถูกเลยตอนนี้
้
สามตัวแต่ก่อนก็จ่ายเต็มเลขไม่มีเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ไม่มีเปอร์เซ็นต์ก็จ่าย1,000 บาทเนี่ยก็จ่าย60,000
อืม
สองตัวก็จ่ายสองตัวนะเดี๋ยวก่อน บาทหนึ่งก็จ่าย
70
7,000
อืม
7,000
อืม
9,000ก็จ่าย 9,000สามตัวก็จ่ายบาทละเก้า
อืม
บาทละเท่าไหร่
400
12,000
400หรือ500
โอ้ผมถูกบ่อย
อืม
ถูกจนนับไม่ถูกบอกตรง
จนจำไม่ได้เลย
อืม
จนจำไม่ได้ได้เที่ยวนั่นได้1,300,000
รับไม่หวาดไม่หวั่น โอ
มีค้รั้งหนึ่งเคยได้1,300,000เหรอ
1,300,000แล้วก็80,000 70,000มาตลอดนะ
อ๋อ
มาเรื่อยๆไม่ถูกมาตอนหลังๆก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างตอนนี้ เราเล่นกำไรไม่ได้เล่นขาดทุน
อืม
เล่นของมันต้องรู้จักวิธีการ
อืม
แกเป็นกำนันเก่าตำบลหนองบัว
อืม ตำบลหนองบัว
ไม่
เอ้ย
คือ อย่าไปโฆษณาอายเขา
อดีตอดีตอดีตพูดถึงอดีต
โอ้ย
อดีตอดีต
อดีตอดีตเนาะอดีต
อดีต
อดีตตอน
อืม
คนหนึ่งว่ากำนันเก่าคนที่สองว่า
นี้เราแก่แล้วเราเป็น
ถ้ามันเก่าแล้วมันแก่แล้ว
อดีต เออแล้วอดีต
เอามันเก่าแล้วเก่าแล้วเอามันแก่แล้วเนาะตอนนี้
มันแก่แล้ว
อดีตอดีต
ปกติแล้ว
82นี่แล้ว
เออ
ตอนนี้ก็มีบ้างไม่มีบ้างนะใช่ไหม
ก็
เรื่องของตัวเลขแต่ก่อนเนี่ยโอ้ย
เอาตัวเล็ก
ปีหนึ่งไม่ถูกกี่งวดนะ
เวลาเข้าก็เข้า
สี่งวด
สี่งวด
ปีทั้งปีไม่เข้าสี่งวดบองตรง 3940ปี
โอ้โห เนาะ39กับ40 2 ปี
2 ปี
2 ปีซ้อนๆเนี่ย ได้เป็นล้านเนาะ
โอ้ขายจนซื้อจนไอ้
เจ้ามือกลัวเลย
จะมือกลัวจริงๆอ่ะ
เอาเจ้ามือวิ่งหนีด้วย
ได้
อืม
เจ้ามือตำบลหนองบัววิ่งหนีด้วย
วิ่งหนีจริงๆอ่ะ
ถูกจนเจ้ามือกลัวเนาะ
อ้าว
จนเจ้ามือวิ่งหนี
สีขวามีร้านคนเดียวที่จ่ายผมเต็มเพื่อนกัน
อ๋อ
ผมไม่ไปเอาให้ก็เรียกมาเอาไปเอาให้ก็เก็บไว้ให้
อ๋อ
คนเดียวได้8ได้700,000กว่าทั้งสามตัวโต๊ะเต็ง สองตัว
โอ้
กำนันผู้ใหญ่บ้านถูกไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้า
ถูก
ไอ้ยักษ์เสาไฟฟ้าซื้อไม่เป็น
ที่ไม่เป็น
<laughs> เออ
เพราะว่ามันไม่มีเงินซื้อ
เพราะว่าผมให้ลูกน้อง
เออ
อ่ะผมเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลอำเภอศีขรภูมิ
เออ
อืม
จัดงานเอา ไอ้อะไรมาเล่น
อืม
อะไรหมอลำมาฉลองวัน วัน อะไร วันที่ 10 สิงหาคมวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน
รัฐธรรมนูญบอก
อืม
สมัยก่อน จ่ายเงินให้ลูกน้องไปซื้อไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้า
ไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้า
มันเดินไปซื้อไม่ได้
โอ้
944ทั้ง3ตัวเลยนะ
อืม
อืม
484ก็ทั้ง3ตัว
อืม
นอกนั้นก็2ตัวตลอดไปเรื่อยๆแล้วก็ มีอยู่140ผมได้มากที่สุด
140
อืม
ได้มามากที่สุด
140 ได้ 1.3 ล้าน
ได้1,300,000เลยเหรอ
ครับ
โอ้
ครอบครัว
เจ้าพ่อบ้านน้องจิกวิ่งหนี
อันนี้คือพูดความจริงอ่ะ
เออ แต่ก็อย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยเดี๋ยวมันเดือดร้อน
อันนี้ผมพูด
เออ เขาจ่ายเต็มไอ้ยเขาจ่ายเต็มเลยเหรอ
จ่ายเต็มครับ ครับ
โอ้ตั้ง1,300,000ไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม
อ๋อสมัยแต่ก่อนเงินก็แพงเนาะ
ใช่ใช่ผมถึงบอกว่าเอ้ยไม่ใช่ธรรมดา
มันแพงอยู่เนาะ
มันธรรมดาอันนี้ถูก
แล้ว ถ้าถูก 1,300,000เนี่ย
ตอนหลังๆก็ถูกมาเรื่อยๆแต่สองตัวสามตัวสามสี่งวดนะแต่ที่นี่ตอนหลังๆก็ถูกแต่สองตัวสองตัวไม่
อืม อืม
ฝันยังไงมันก็เข้าเวลาดวงมันเข้านะ
นี่ถ้ามันติดเหมือนตอนนั้นนะยกให้เป็นเจ้าพ่อเลยยกให้เป็น
ถ้าดวงเข้าเนาะ
อ้าว
เจ้าพ่อใบหวยเลย
คนมาหาผมตลอดเพื่อนๆอ่ะ
อ๋อ
เออ
เอาไปกินอ่ะ พาแม่บ้านไปเที่ยวแถวอุบลนู่น ไปสองสามเที่ยว
อืม
เออ
เที่ยวกินฟรีนั่งกิน
อืม
นั่งสนุกลุกเถอะถ้าดวงมัน
ถ้าดวง เข้าเนี่ยมันเข้าจะเข้าอย่างนี้เลยเนาะเข้าทั้งปีเลย
เข้าจริงครับอันนี้คือความ อันนี้ไม่ได้โม้ไม่ได้คุยพูดให้ฟังในอดีต
อือฮึ อืม
เออ
อดีต แต่ก่อนนี่ถ้าแต่ก่อนมีดวงจริงเนาะ
<laughs> ดวง
แต่นี้ก็ดวง
ดวงกำลังจะมา เริ่มมาแล้ว
หลังตรุษจีนผมจะมีดวง
ใช่ใช่
หลังตรุษจีนนี้
ครับ
จะมีดวงเฮงเลย
ดวงเข้าอยู่
ตอนนี้อะมีพอมีบ้างไหม
ตอนนี้ชะลอ
มีบ้างไหมครับ
ถ้าจับกบขนาดนี้แล้ว
เออต้องมีเนาะ
ต้องมาสิ
ก็อาจจะมี
มาแน่
เพราะอุตส่าห์จับกบได้
ชะลอครับ
เออ
เต็มที่แล้วใส่เต็มกระด้งเต็ม
จับทั้งสองมือ
ตะกร้าแล้วอย่างนี้ต้องมา
ไอ้กบเนี่ย มันไอ้ใบไม้มันทั้งน้ำทั้งอะไรมันจับไปจับมามันแต่กบอย่างเดียวน่ะ
อืม อ
อืม
ทั้งตัวทั้งใหืญ่ไม่มีที่ใส่ของใส่อ่ะ
ม โอ้ได้เยอะครบ
ขนาดอุ้มอ่ะจับอุ้ม <laughs> มันจะ
อ๋อ ได้เยอะได้เยอะ
ได้เยอะมองตรงอ่ะ
มาแน่เนาะ
เออ ฝนไม่ตกเนี่ยมาเจออาจารย์น้อยอีกอาจารย์น้อยประโคนชัยบุรีรัมย์อีก
อืม
นี่น่ะ
อ๋อ
อยู่บ้านน้องม่วงพัฒนาอีก
ครับ
อืม
ให้เลขตัวนี้ประทับใจเลย
อันนี้มันเข้า
เนาะ ตรงกับเลขความฝันเลย
ค่าเพราะมันพอจะเข้าได้
เออเอาถูกชะตาคนหนึ่งเลยแหละ
อืม ขอบคุณ เนาะ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
อดีตกำนันเก่ากำนันหง
อดีตกำนันเก่าใช่ไหม
ครับ
กำนันพงษ์
กำนันหง